จูงกามยบองปูนกรุ๊ปเนี่ยวันนี้ได้เดินทางมาที่กระท่อม ละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ มาไหว้หลวงปู่สวงที่กระท่อมละสังขารนะครับ วันนี้ แล้วก็จะมาตามเลขฝันพิทัศน์อีกนะครับ ไม่แน่ใจว่า งวดนี้จะเข้าเปล่ารุดบ้างเข้าบ้างอย่าว่ากันนะ เอฟ ซี นะครับ มีรุดบ้างเข้าบ้างครับ โอ้มามาถึงครับว้าวหลวงปู่เยอะเลยนี่เดินตาม มาแล้วนะครับมาหาพิทัศน์ คนฝันแม่นเหมือนกันเด้อพิทัศน์ เราไปดูกันครับ ตามไปเลยครับ เอฟ ซี นะ มาก็ไฟหลวงปู่ที่ไม่มีวันดับอ่ะ สวัสดีครับพิทัศน์
สวัสดีครับ
ขยันแท้
โอ้อยากทำแต่เด็กแล้วนี่
ขยันอ่านนี่ครับอ่ะ ไฟหลวงปู่กสิณไฟหลวงปู่ที่มีมีวันดับเดี๋ยวนี้อยู่กระท่อมหน้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับ สัญลักษณ์กระท่อมหลวงปู่ อืม นี่ครับ ไฟหลวงปู่ที่มีวันดับ เอฟ ซี เด้อใครเห็นแล้วก็สาธุเด้อนะ
พอดีเลยกำลัง กวาดพื้น
นี่อะไรหลวงพี่ท่านนี่คืออะไรนี่
กองไฟที่หลวงปู่
มัดไว้เต็มคืออะไรนี่
อันไหนครับ เอ็มร้อยห้าสิบ
มัดไว้ทำไมกันเนี่ย
สวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าพี่ทัศน์สวัสดีค่
ครับ
ครับเห็น
ะ
สวัสดีครับคุณทัศน์เกียรอแมวบอง
มัดไว้เต็มเลยนี่
ค่ะ
ปูนอันนี้วัด ถวายเทวดาครับ
โอ้วัดถวายเทวดา
เอ็มร้อย
ถวายเทวดาน้ำดื่ม้
โอ
อ๋อ น้ำดื่มอยู่ข้างบนเสา
ก็เอ็มร้อยห้าสิบ
หลวงปู่เคยทำอย่างนี้เลยทำตาม
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นปกติก็จะเป็น ไม้ไผ่โบราณ
โอ้นี่แปลกเนาะนี่
ตั้งแต่โบราณที่หลวงปู่ให้
อืม อันนี้ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่ามัดทำไมเนี่ย ถวายเทวดาว่างั้นนะครับ
ถวายเทวดาเอ็มร้อยถวาย
กวาดแค่นี้หอบแล้วเริ่มแก่แล้ว
อะไร ไก่อยู่ข้างบน
นกครับ
ไกล
ไก่
ไม่มีไม่มี อะไร
อ่าสวัสดีพี่ทัศน์สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะ
ยังไง ครับสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆช่อง ไม่รู้ช่องอะไรบ้างเด้อ
หลายช่องอ่ะไม่ไม่เป็นไรยัง
ครับ ก็มีจำได้ก็ช่องขุมทรัพย์พญานาค ทางนี้ก็อะไรเราจำไม่ได้แล้ว
ปโยโคราชค่ะ
ไปโยโคราชแล้วก็มินิ Channel แล้วก็
ลุงไก่ครับ
ลุงไก่ Channel
ครับ
ก็
ตามความฝันอีกแล้วเป็นยังไงบ้างงวดที่แล้ว
หมดที่แล้วก็ โอ้จะว่าเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูก่อน
หลักฐานมี
อันดับแรกก็ให้หก ศูนย์หกกับสองหก
หกศูนย์หกกับสองหกอืม
ครับแล้วก็เลขฝันหนึ่งหนึ่งสี่เก้าอันนี้ก็ได้บอกใน YouTube อยู่ว่า หนึ่งผมให้ตัดหนึ่งออกตัวหนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดสี่เก้า
อืม
ครับอันนี้ก็ถ้าเรา ถือก็ถูกมั้งแต่อันนี้เขียนเป็นนี้ก็เอาไม่ถูกดีกว่าเอาไหม
อ่ะเล่นยากเนาะ
ครับเล่นยาก
เอาไม่เน้นเน้นไปเลยอ่ะ
ครับแต่อันนี้ก็เน้นเลือกหกศูนย์หก
หกศูนย์หกสองสองหกเนาะจ้ะ
ถ้ากลับหัว
อืม
เอาไหม งวดนี้ ฝัน หลวงปู่ให้ไปจัดงานเด็กงานวันเด็ก งานวันเด็กและให้เงินห้าบาท ผมว่าหลวงปู่จัดงานวันเด็กเงินห้าบาท จัดยังไง หลวงปู่บอกว่าตอนเตาตอนจัดตนาติ้งไอ้โกนกระเมงโฮบเต้า เสียงดังไหมเนาะ
ดังค่ะ
ดังครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยหลวงปู่บอกว่า
ดังนิดหน่อยอ่ะ
ไปจัดเลี้ยงเด็กไป เงินห้าบาทก็ซื้อขนมให้เด็กกินได้
ค่ะ
ครับ ผมก็เลยงานวันเด็กก็วันที่สิบสาม
อืม
ก็เลยจับตัวเลขน่าจะหนึ่งสามหลวงปู่ กับเงินห้าบาท
ค่ะ
ผมก็ตีเป็นปริศนา หนึ่งสามห้าแต่ผมไม่เอาหนึ่งผมเอาเป็นสี่ สี่สามห้า แล้วพอ มาหลังอีก ก็เห็นกระปุก แบงค์ยี่สิบเยอะแยะ
อืม
อันนี้ก็เอาเป็นตัวเลขทั้งหมดเพราะหลวงปู่ให้เอาแบงค์ยี่สิบไปซื้อของให้เด็กเล่น แต่เงินห้าบาทไปซื้อขนมให้เด็กทาน ผมว่าห้าบาทเด็กทั้งโรงเรียนจะไปซื้อ ให้เด็กทานก็ไม่อิ่มหรอกหลวงปู่หลวงปู่ก็เลยเอากระปุกขนาดนี้มีแบงค์ยี่สิบบาทมา ผมก็เนาะฝันตัวเลขก็จับแต่ตัวเลขอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้โชว์นิดนึง
อืม
เราความฝันเยอะเดี๋ยวเขาเบื่อนาย
อืม
ให้ดูชัดก่อน
เลยตีเป็นเลขงี้นะอืมอืม
กลับ
อ่ะอ่ะถูกเลยหันตรงตรงกลางได้พี่ท่านไปเลย <coughs> โอเคอ่ะ
วงกลม
วงกลม
มีหนึ่งกับเจ็ด
ค่ะ
อืม เลขไม่เหมือนใครเด้อ เอฟ ซี ตามดูแล้วไม่น่าจะเหมือน
วงกลมหนึ่งกับเจ็ดเด้อจ้ะ
ผมไม่ให้เหมือนครับเพราะเขาบอกว่ารูดเป็ดอันนี้ผมให้
อันนี้ไม่รู้รู้สอง
ผมให้รูดผมให้ตรงเลย
ค่ะ
อันนี้สี่สี่ตัวนี้มันจะหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้ อันนี้เอาตามที่ เอฟ ซี ชอบเด้อผมไม่ให้รูดหรอกผมให้ซื้อเลย
อืม อืม
สี่สามห้าแล้วก็สองศูนย์ตัวเก่า
สี่สามห้า
งวดที่สามทำไม่ออกไม่ต้องซื้อตามหรอกสองศูนย์ซื้อเลยไหม
ค่ะ
ชัดไหมพี่
ครับครับ
ชัดค่ะ
เอฟ ซีเอฟซีทำไม
ชัดไหมนอเอฟ ซี
ค่ะ ค่ะ
เลขนี้ไม่มีไม่น่าจะมีอันนะสองศูนย์ เลขไม่ดังนะครับ
ครับ
อ่ะ
อันไหนดังเราอย่าไปเอาเลยให้เขามั่นใจไป
ค่ะ
คือผมเอาไอ้ตัวไม่ดังดัง
ครับ
เนาะ
เอาเลขความฝันถ้าหลวงปู่ให้ยังไงก็ถูก แต่ถ้าหลวงปู่ไม่ให้โอ้เลขในโอ่งในสี่สองก็ชอบเหมือนกันแหละ
อืม
แต่ไม่รู้ยังไงงวดนี้
เอาเลขที่ฝันที่หลวงปู่ให้ที่ว่านั่นแหละ
ครับ แบงค์ยี่สิบ ในกระปุก
ค่ะ
เอาไปให้ซื้อเด็กทานผมก็เลยจับจับมาเป็นสองศูนย์เนาะแบงค์ยี่สิบ
ค่ะ
แล้วก็เงินห้าบาท
แล้วห้าเนี่ย
เหรียญห้าบาทเนี่ยหลวงปู่บอกว่าเอาไปเลี้ยงวันเด็กไปซื้อขนมเลี้ยงวันเด็ก ผมก็จับจุดเลี้ยงวันเด็กวันเด็กก็มีวันที่สิบสาม
ค่ะ
แต่ผมไม่เขียนหนึ่งแต่ผมจะวงกลมให้ แต่ผมเขียนเป็นเลขสี่สี่สามห้า เลขสี่ตีได้สองตัวมีเจ็ดได้หนึ่งได้ อันนี้ผมบางที ตัวเลขหลวงปู่อาจจะสับสนเหมือนหนึ่งหนึ่งสี่เก้ามันออกเจ็ดเก้าเนาะ แล้วผมก็ได้บอกกับช่องผมทรัพย์พญานาคเข้ามาคนเดียววันนั้น หนึ่งหนึ่งสี่เก้าผมบอกว่าหนึ่งสี่เก้านี่เราตัดออกตัวหนึ่ง เอาเป็นหนึ่งสี่เก้าแล้วก็เจ็ดสี่เก้าอันนั้นผ่านมาแล้ว
ค่ะ
แต่มันออกแล้วเราก็ตีง่ายเนาะ แล้วก็งวดนี้เอาใหม่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หลวงปู่น่าจะให้ตัวนี้แหละเพราะ เงินห้าบาทเลี้ยงเด็ก
เงินห้าบาทกลมๆเหรียญห้าบาทกลมๆไม่ใช่จะห้าศูนย์บ่
ครับ เหรียญห้าบาทกลมๆก็ไม่รู้เลยพี่
กลมๆเป็นศูนย์นะหลวงปู่ชอบ
เพราะมันอยู่ในในนี่หมดเลย
ค่ะ
อืมหลวงปู่ชอบแบบนี้นะ
ครับ ครับ
อะไรที่กลมๆปรำ
ออยสตางค์ปรำดมโต โตติงนมออยโกนกระเมงก็คือวันเด็ก วันเด็กวันโกนกระเมงเด็กก็คือ วันที่สิบสามเนาะที่เขาจัดทุกวัน
สิบสามอืม
เพราะช่วงนี้มันออกงวดที่ผ่านมาก็เป็นวันครู แล้วผมก็ดึงวันครู มาหนึ่งหกแต่แต่ก็ไม่ชอบลงงวดผ่านมา เพราะเลขอันเยอะ งวดนี้ก็เลยเอาวันเด็กออก หนึ่งสามแต่อาจจะไม่ออกก็เลยเอา
ค่ะ
สี่ทับเข้าไป
ค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้แหละ เราไปเรามาลืมหมด
อืม
นะครับเอาเป็นว่าเลขที่ชอบแล้วแต่ใครจะชอบเนาะ
ครับอันนี้ให้ เอฟ ซี เลือกเอาเองดีกว่าเพราะผมวงกลมมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ดูอีกรอบหนึ่งก่อน
ค่ะ
ครับที่ผมวงกลมสวยกันหน่อย
สุดท้ายเออ
มา
แหมไม่ไม่
อืม
ไม่ต้องลบ
อันนี้แหละครับอ่ะ
เพราะวันเด็กก็คือวันที่สิบสามแล้วหลวงปู่ให้เงินห้าบาท
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อเลี้ยงวันเด็กแล้วผมก็มาวงกลมตรงนี้เล็กๆมีเลขสี่กับเลขหนึ่ง
อะไรเล็กๆเลขสี่กับเลขหนึ่งเล็กๆนะ
ครับพอเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดโอ้
อืมเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
เลขเจ็ดกับ
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
ไปอีกแล้ว
ค่ะ
อย่าอย่ามองเป็นเลขแปดกันแล้วกันนะ <laughs> ไม่ใช่ด้วยครับ
อืม
เนี่ยเล็กๆแล้วอย่าลืมนะดึงเลขห้ามาหาศูนย์เลยนะเผื่อห้าบาท
ครับอันนี้อยู่ในนี้แหละครับ
ครับอ่า
แต่ถ้าเลขวิ่ง เนาะงวดก่อนผมให้พี่ พี่ลีวิ่งหก งวดนี้ผมให้ พี่ลีวิ่งสาม
วิ่งสามหมอ
ครับวิ่งสามถ้า
อืม
อีกชุดหนึ่งก็วิ่งสามวิ่งห้า
อืม
สองชุดนี้
วันนี้เนาะวิ่งสามวิ่งห้านะ
ครับ
พิทัศน์วิ่งสามวิ่งห้าอ่ะ
พอแล้วเนาะโชว์
ถ้าใครชอบอ๋อ
ค่ะ
เยอะเดียวหัวล้าน
โอเค
ค่ะ
นะโอเคนะครับเลขประมาณนี้นะความฝันคือฝัน
ผมกลัวแต่เสียงไม่ได้ยินนี่แหละเขา บอกว่าเสียงพิทัศน์ค่อยไม่ค่อยยังไงปิดทั้งปากปิดทั้งจมูก
ค่ะ
เพราะมัน
อ่ะเราความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับกดจบยังไง
เล่าความฝันอีกครั้งหนึ่งคือหลวงปู่ให้เงินห้าบาทไปเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงเด็กเงินห้าบาทตัวติงนมไอ้คนกระเมง
ครับ
แล้วเงินยี่สิบบาทก็อยู่ในกล่อง ก็ไปซื้อของให้เด็ก
ไปซื้อ
ผมก็เลยจับเป็นตัวเลขสองศูนย์ก็คือเงินยี่สิบบาทแต่เงินห้าบาทที่หลวงปู่ให้ครั้งแรก จะเป็นวันเด็กวันเด็กก็คือวันที่สิบสาม
อ๋อวันที่
ครับผมก็เลยจับห้ามา
วัน
สามอยู่ข้างหน้าห้าอยู่ข้างหลังแล้วก็วันที่สิบสามผมตัดหนึ่งออกปุ๊บผมลงเลขสี่
อืม
ครับคือติงนมไอคนกับเมงโฮบโฮบคือถ้าภาษาเขมรก็คือสี่
สี่นะ
แต่เรามันคำสี่ไปพูดภาษาไทยมันไม่ค่อยสุภาพ
อืม
เป็นทาง
สี่สี่สี่นี่มันตีได้ทั้งสองตัวเนาะหนึ่งได้เจ็ดได้เนาะ
ครับ ครับหนึ่งได้เจ็ดได้
มันคล้ายกันเนาะครับเนาะ
ครับคล้ายกันพอตวัดปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นเลขสี่แบบนี้ก็คือถ้ากลับหัวเป็นเลขเจ็ด
ครับ อ่า ครับ
ครับพอผมนั่งตรงนี้ทีไรมันจะออกเจ็ดหนึ่งสี่ ถามทิศพันธ์ดู
ครับอ๋อ
<laughs> แต่ทำคลิปทุกอย่างนั่งจริงๆเราเลือกที่นั่งไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ พอนั่งตรงนี้ ตอนแรกก็ออก อายุทิศพันธ์
ค่ะ
ครับพศ ตอนนั้นก็ออกเจ็ดหนึ่งสี่แต่นี่ผมไม่ได้ เจ็ดกับหนึ่งผมก็วงกลมเอาไว้ แล้วผมก็ลงสี่ในสี่สามห้า แล้วก็สองศูนย์สองศูนย์นี่เงินยี่สิบบาท
ครับ
ครับ ห้านี่ก็คือเงินห้าบาท แล้วก็สามนี่คือวันเด็กวันที่สิบสาม
ค่ะ
อันนี้ผมจับตาม ตามที่ชอบเนาะ
ค่ะ
เอฟซี
<laughs> คือ
ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับหลวงปู่กระท่อมละสังขารหลวงปู่นะ
ถ้าชอบตัวไหนก็ตามที่เลือกไปครับ
จับคู่เอาเนาะถ้า
สาธุสาธุ
ดูเอา
ถ้าว่า
ถ้าชอบเลขพิทัศน์ก็จัดไปนะครับ
อ่าชอบตัวไหนก็ จัดเองก็ได้นะครับ
สาธุคอยร่ำรวยร่ำรวย
จากไปดูทีนึง
คอยมีเงินทองอะไรมาเทมาเด้อสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผมกดติดตามแอดด้วยนะครับ
ดูในวง ในวงเวียนนี้
ศูนย์สอง